สวัสดีครับนี่คือรายการนโมลุยสวนรายการที่ทุกคนสามารถเรียนรู้เคล็ดลับเรื่องการเกษตรได้ภายในคลิกเดียววันนี้นโมจะพาไปดูเทคนิควิธีการป้องกันกำจัดหนอนดื้อยาในหอมแบ่งเขาจะมีวิธีการป้องกันกำจัดอย่างไร เดี๋ยวตามนโมเข้าไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่สวนหอมนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมาอยู่ที่สวนของพี่ลบนะครับ สวัสดีครับพี่ลบครับ
สวัสดีครับ
อาพี่ลบเล่าเลยสวนหอมเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหลักๆเลยของของสวนหอมเนี่ย
ปัญหาแรกเลยใช่ไหม
ครับ
ปัญหาหนักเลยไหม
นะเอาหนักเลยนะ
หนักคือหนอน
หนอนเลยฮะ
<laughs> หนอนครับ
แล้วเดี๋ยวมันมันต้องป้องกันกำจัดยังไงอะ
มันอยู่ที่ช่วงระยะเวลาของมัน ถ้า
เหรอ
เวลามันระบาดหนักระบาดน้อย
อ๋อ
เราต้องเราต้องรู้จักสังเกต
อ่า
ต้องหมั่นสังเกตครับ
สังเกตยังไงครับสังเกต
สังเกตคือกลุ่มไหนที่มันจะมีเป็นจุดๆนะว่าหนอนช่วงนี้มันลง
อ่า
มันอยู่ที่อากาศด้วย บางทีอากาศ
ฮะ
อากาศร้อนเนี่ย
อ่า
ตัวแม่มันจะมามาบิน
อ๋ออากาศร้อน
มาลง ตามไร่ตามเงี้ยนะครับ
อ๋อ
เราก็จะดูว่าจุดไหนที่มันลงจริงๆก็ ดูอาการของต้นหอม
คือต้องเดินดู
ดูประเภทของหนอนด้วย
ดูประเภทของหนอนด้วย
ใช่ครับ
มันมันต่างกันยังไงครับ
อ่ามันจะมีหนอนเอ่อหนอนเสี้ยนหนอนหนังเหนียวหนอนกระทู้อะไรเราก็จะดูว่า
อ่า อ่า
มันลงระบาดมากน้อยก็เอายามาฉีด
ตัวไหนอะตัวไหนที่เอามาใช้
เซนทอรี่
เหรอครับเซนทอรี่
ครับเพราะว่ามัน มันจะต้องดูว่ามันจะดื้อยาไหมเพราะว่าเราฉีดถ้าเราฉีดหนักๆไปมันจะดื้อยาเราใช้ยาซ้ำๆกันบ่อยๆมันจะดื้อยา
อ่า อ๋อครับ
แต่ว่าตัวเซนทอรี่มันเป็นยาเชื้อ
ครับ
มันจะไม่ดื้อยาหนอนจะไม่ดื้อยา
อ่า
มันเหมือนกับมันจะแก้ แก้หนอนดื้อยาได้
อ๋อแก้กัน แก้แก้คือป้องกันเรื่องหนอนดื้อยา
ใช่ครับ
แล้วสังเกตยังไงว่ามันตายอ่ะ
วันแรกมันยังไม่ตายนะตอนฉีด
อ่า
ต้องต้องดูอีกวัน
อ่า
ดูอาการมันเราจะไปฉีกฉีกหลอดดูหลอดในในในหลอดหนอหอมนะครับฉีกดูว่าอาการ
อ๋อ
ตัวมันจะเหลือง
ตัวมันจะเหลืองแล้ว
ครับไม่ไม่มันจะไม่ค่อยดิ้นละ
มันมันไม่กระดุก ไม่ไม่กระดุกดิกดุกดิกละ
ไม่ไม่
อ๋อ
ตัวมันจะเหลืองดูอาการเอา
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็คือดูอาการของต้นหอมแบ่งว่ามันเจริญเติบโตดีขึ้นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมันจะแทงใบขึ้นมาใหม่ใบเก่ามันก็จะพุนไปเลย
อืมแล้ว แล้วผลผลิตมันก็จะได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมเพราะว่ามันลดลดการทำลายของตัวไอ้หนอนหลอดหอมพวกนี้ไปด้วย
ใช่ครับใช่ ใช่เพราะหอมมันขายต้นไงขายใบ
อ๋อเออใช่เนาะหอมต้องขายใบเนาะ
ใช่ครับ
เราต้องรักษาใบไว้
ใช่เราต้องรักษาใบ
<laughs> และนี่นะครับตัวเซนทารี่นะครับก็คือเป็นบาซิลัสทูริงเยนซิสสายพันธุ์ธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สายพันธุ์ไอสวายนะครับอย่างที่พี่ลบบอกก็คือว่าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าเกษตรกรไม่เข้าใจว่าเอ๊ะฉีดแล้วมันต้องแบบร่วงเลยสิมันต้องแบบเห็นตายเห็นเห็นเลยแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ก็
มันมันไม่ใช่ยานกนะ
ใช่มันไม่ใช่ยานอก
ไม่ใช่ยานก
เพราะว่าตัวเซนทารี่เนี่ยคือหนอนกินเข้าไปปุ๊บ มันจะไอตัวแบคทีเรียไอไอบาซิลัสทูริงเยนซิสเนี่ยมันจะไปสร้างผลึกโปรตีนที่เป็นพิษในระบบย่อยอาหารทำให้หนอนไม่สามารถที่จะกินอาหารได้ต่อไป
ครับ
ไอตัวเหลืองเนี่ยคือโดนละโดนไอผลึกโปรตีนขึ้นไปแล้ว ซึ่งตัวนี้นะครับก็คือเซนทารี่เนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่สามารถที่จะ active ได้เลยบางตัวเนี่ยต้องรอต้องไปแช่น้ำให้มัน active ขึ้นก่อนแต่ตัวเซนทารี่เนี่ยบาซิลัสทูริงเยนซิสสายพันธุ์ไอสวายเนี่ยก็คือสามารถที่จะ action ได้เลยหลังจากที่ฉีดพ่นไปแล้วก็หนอนมีการกัดกิน กัดกินไอ บี ที เข้าไป และที่สำคัญครับตัวนี้ ป้องกันหนอนดื้อยาอย่างที่พี่ลบบอกเพราะตัวนี้ขายมาเกือบ สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว ไม่มีการดื้อยา ถ้าเกิดแปลงไหนนะครับมีปัญหาเรื่องหนอนดื้อยา ใช้ตัวนี้ตัดวงจรไปก่อนเลย ล้างไปก่อนเลยนะครับ และอีกอย่างเนี่ยบางคนบอกเอ้ยฉีดแล้วไม่เห็นตายเลยนะ ง่ายๆครับ คือบางคนเนี่ยใช้ตามอัตราข้างขวดเลยนะ
ใช่ครับ
น้ำสองร้อยลิตรแต่ฉีดได้สามไร่อันนี้เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ พออีกคนเนี่ยใช้อัตราข้างขวดเหมือนกันเนี่ยก็ใช้อัตราข้างขวดเหมือนกันแต่น้ำสองร้อยลิตรฉีดไปห้าไร่เพราะฉะนั้นกรัม เอ ไอ เนี่ยมันตกต่อไร่เนี่ยมันน้อย
จาง
อ่ามันจางเหมือนแบบโอ้น้ำมันเยอะก๋วยเตี๋ยวน้ำมันเยอะใส่น้ำปลาแล้วมันจาง
ใช่
อ่าเนี่ยทำให้เกิดการปัญหาหนอนดื้อยาเพราะฉะนั้นนะครับใช้ตามอัตราการแนะนำข้างขวดนะครับ เพราะว่าเป็นอัตราที่ทางฝ่ายวิจัยได้วิจัยมาแล้วว่า เป็นอัตราที่ประหยัดที่สุดและมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเพราะว่าเราได้ทดสอบทดลองมาแล้วนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับใครที่จะปลูกผักอยู่ในบ้านนะครับผักสวยสะอาดปลอดสารพิษนะครับตัวนี้นะครับใช้ในบ้านในเรือนได้เลยนะครับโดยเฉพาะพวกพืชผักอินทรีย์อะไรพวกนี้
ใช่ปลอดภัยต่อคนด้วย
เพราะว่า ใช่นี่ปลอดภัยต่อคนด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่มันไม่มีเป็นสารเคมีเพราะว่ามันเป็นเชื้อแบคทีเรียพอมันกินเข้าไปในตัวหนอนแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวหนอนมันก็ตายก็กลายเป็นอินทรีย์อ่าลงไปในดินอีกนะครับผมอันนี้ก็ฝากกันไว้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โรจน์ไปเป็นอย่างสูงครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ